สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์นะครับ โดยในเทปนี้ครับจะพาย้อนกลับไปในปี 2006 ครับ หรือพ.ศ. 2549 ครับ ก็ราวๆเมื่อ 15 ปีที่ผ่านมานะครับ ไปชมคู่มวยสไตล์ใกล้เคียงกันอย่างคนองศึกแฟร์เท็กซ์เจอกับทางด้านของเกงจิ ยามาโมโต้ครับ ซึ่งนักมวยทั้งคู่ล้วนแต่เป็นประเภทตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมกันให้จบนะครับ คู่นี้นี่รับรองว่าไม่ครบยกอย่างแน่นอนครับ และเพื่ออรรถรสก่อนจะชมมวยคู่นี้ครับ เราจะพาไปรู้จักประวัติย่อๆของทั้งคู่กันก่อนเลยครับ เริ่มกันที่ประวัติของดาวบูชาวญี่ปุ่นกันก่อนนะครับ นั่นก็คือเกงกิ ยามาโมโต้ครับ นักชกประเภทฮาร์ดแมนจากญี่ปุ่นนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม ปี 1977 นะครับ หรือตรงกับปีพ.ศ. 2520 นะครับ เจ้าของสไตล์การชกแบบเดินหน้าฆ่ามันออกอาวุธได้ดุดันต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะหมัดครับ หนักทั้งซ้ายขวาโดนเข้าไปนี่ต้องมีนับมีน็อกกันบ้างนะครับ เป็นเจ้าของแชมป์ All Japan Kickboxing Federation ครับ AJKF ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทครับ เคยปะทะกับนักมวยไทยมีชื่ออย่างแก้วแฟร์แท็ก ผมพยัคฆ์แฟร์แท็ก วันลบวีรศักดิ์เล็ก กูปีวอสุธิลา แสนชัยจิระเกียงไกรหรือจ่าแมวพุ่มพันม่วงเป็นต้นนะครับ เคยชิงแชมป์ WBC มวยไทยในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทครับ แต่ปรากฏว่าแพ้คะแนนให้กับแก้วแฟร์แท็กมาที่สหรัฐอเมริกาครับ และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของเกงกิ ยามาโมโต้นะครับ มากันที่ฝั่งของนักมวยไทยกันบ้างนะครับ นั่นก็คือคนองศึก วีระศักดิ์เล็กยิมครับ หรือว่าแฟร์แท็กเดิมนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 1 เมษายน ปี 2530 ครับ เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อสมัยชกอยู่ที่เมืองไทยครับคนองศึกชกเป็นประจำในศึกของเพชรยินดีครับ และเป็นดาราหน้าจอตู้ช่อง 5 ครับ ซึ่งรายการนี้ครับถ่ายทอดสดเป็นประจำทุกค่ำวันเสาร์จากเวทีมวยลุมพินีนะครับ มีลีลาสไตล์การชกดุดัน อาวุธหนักแรงครับ ตามประสามวยเตี้ยล่ำมะขามข้อเดียวนะครับ จนปี 2548 ครับคนองศึกมาเป็นครูมวยที่ค่ายวีระศักดิ์เล็กยิม ของไกโจตู่วีระศักดิ์เล็กวงประเสริฐที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ พร้อมทั้งขึ้นชกไปด้วย มีดีกรีเป็นเจ้าของแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับ WPMF ในรุ่นไลท์เวทครับ แชมป์ M1 ในรุ่นไลท์เวทครับ และก่อนรับชมมวยคู่นี้ครับทางทีมงานดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์นะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ทางทีมงานครับจะสรรหาวิดีโอสนุกๆมาให้รับชมกันอย่างต่อเนื่องครับรวมทั้งกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับและหลังจากรับชมจบแล้วครับแฟนๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์นี้เลยครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนนะครับจะได้รับชมกันอย่างทั่วทันท่วงทีเวลามีวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปากนะครับ @ไลน์ไทเกอร์ตอง3นะครับ และเมื่อพร้อมแล้วครับรับชมมวยกันได้เลยครับ ศึก AJKF SWORD Fight 2006 ครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 19 มีนาคมปี 2006 นะครับหรือตรงกับปีพ.ศ. 2549 ครับที่กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่นนะครับคนองศึกแฟร์เท็กซ์ครับหรือคนองศึก วีระศักดิ์เล็กมวยไทยยิมเจอกับทางด้านของเกงกิ ยามาโมโต้นะครับนักชกชาวญี่ปุ่นนะครับ ทั้งคู่ครับจะชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับแต่คิกบ็อกซิ่งของ All Japan จะ อนุญาตใช้ศอกได้นะครับ ชกกันในพิกัด 63 กิโลกรัมครับกำหนด 5 ยกนะครับ กรรมการแจ้งครับบอกว่าใช้ศอกได้นะครับ ใส่มงคลก็เป็นคนองศึกนักมวยชาวไทยครับในขณะที่ยามาโมโต้ใส่กางเกงสีแดงเลือดหมูครับสีแดงก็เป็นนักชกชาวไทยครับ คนองศึกไฟนั้นอายุ 19 ปีครับสูง 160 เซนติเมตรครับยามาโมโต้ 29 ปีสูง 166 ครับ แต่ถ้าดูแล้วนี่ยามาโมโต้นี่ ใหญ่กว่าชัดเจนนะครับแม่ทักทายไปด้วยหมัดขวาแข้งขวาครับชุดหนึ่งแล้วครับ เดินเข้าหาครับใหญ่กว่าครับแล้วก็อย่างที่แจ้งไปแล้วครับเป็นประเภท เดินหน้าฆ่ามันครับ hard man ครับเป็นพวก hard man สายญี่ปุ่นนะครับ ยังเดินเข้าหายังต่อเนื่องครับมีเตะขานำก่อนครับ แต่ทรงมวยนี่ดุ มาดุเลยครับ ใหญ่กว่าก็ต้องดุครับจ้วงลำตัวไปทีโอ้ยหวดขวาหนักๆแรงๆครับ กดไปทีครับแม่ต่อยเป็นชุดครับ แม่ทำเป็นชุดเลยฮะ ตอนนี้นี่ต้องบอกว่านาทีแรกนี่ทางด้านของนักมวยชาวไทยก็เอาแต่รับอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ แม่ ไม่รู้จะเก็บทีเด็ดเอาไว้ช่วงท้ายๆหรือเปล่าครับ ไล่จ้วงแบบต่อเนื่องครับโอ้ต่อยหมัดนี้นี่มีเซเลยครับ โหดเหลือเกินครับเตะขาต่อยบนนี่ตามสไตล์มวยพันบุมวยบู๊เลยนะครับ โอ้ยนะครับต่อยทั้งซ้ายขวาครับแม่ออกเป็นชุดครับออกได้ค่อนข้างสวยงามครับ ตอนนี้ทางด้านของคนองศึกนี่เอาแต่ ก็ยังบังอยู่ครับยัง ป้องกันอย่างเดียวครับกันอย่างเดียวโอ้ยต่อยตัดลำตัวครับหนักเหลือเกินครับหมัดซ้ายดอกนี้ เดี๋ยวหาครับต่อยโอ้ยต่อยหมัดซ้ายครับ แม่ออก ถล่มเรียกว่าไล่ถล่มทางด้านคนองศึกนี่อย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ เมื่อสักครู่พยายามเตะสูงสวนมาทีครับเอ้าร่วงเลยครับเรียบร้อยครับแม่จบอย่าง โอ้โหว่องไวเหลือเกินครับ เรียบร้อยครับเป็นชัยชนะแบบ น็อกเอาท์ครับ นับครบ10ครับด้วยเวลา2นาที44วินาทีครับของยกแรกครับ แม่ รอดูภาพช้าอีกทีครับ นี่ครับ ตบบนกันครับซ้ายบน และนี่ดอกนี้ครับแม่ตัดลำตัวซ้ายล่างครับลงเลยครับ ลูกนี้ โหดสัตว์เหลือเกินครับต้องบอกว่าโหดสัตว์จริงๆครับ ก็ต่อยโหดเหี้ยมแบบนี้นี่ไฟหน้านี่ แม่น่าจะหาใครมาปราบดีครับเดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับ คิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมวยคู่นี้ครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้เลยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับและอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปากและแอดไลน์ไทเกอร์333นะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ